นี่อันนี้ Relay พร้อมทำงานละ เสียบไฟเข้าไปปุ๊บ Relay หน่วง 5 วินาทีถึงจะจ่ายไฟเลี้ยงไปให้กับตัวบอร์ดโมดูล พูดอย่างนี้ดีกว่าง่ายดี นะครับ โอเค สวัสดีครับผมช่างเป๋เมกเกอร์ครับ ก็คลิปนี้เกี่ยวกับ Microcontroller นะครับ วันก่อนผมได้ไปเจอโพสต์กระทู้ถามในกลุ่มของ Arduino นะครับ ว่าเจอปัญหา Relay กระตุกนะครับ หลังจากที่เสียบไฟเข้าไปปุ๊บหนึ่งนะครับ ก็จะเรียกว่า Relay กระตุก Relay กระชาก หรือว่า Relay ลั่นก็ได้นะครับ หลังจากเสียบไฟ นะฮะ ก็มันเป็นปัญหามาจากตัวเราเองนี่แหละ ที่ว่าไปต่อตำแหน่งขาผิดนะครับ ก็ผิดยังไงก็อย่างเช่นในรูปนี้นะครับ ESC 8266 ตัวนี้นะครับ ก็เขาบอกว่าถ้าคุณจะต่อขาเป็นสัญญาณ output เนี่ย ขาที่ดีที่สุดที่เขาแนะนำก็คือว่าเป็นขา 5 ขา 4 ขา 14 12 และ 13 เนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นตำแหน่งของสัญญาณที่เขาแนะนำให้เป็นสัญญาณ output นะครับ ซึ่งมันจะไม่ชนกับตัวดอกจันสีแดงตัวนี้ ดอกจันสีแดงตัวนี้คือว่าเวลาระหว่างที่มันบูตเนี่ย ก่อนที่จะเข้าโปรแกรมที่เราเขียนเนี่ยครับ มันจะส่งสัญญาณ high ออกมา ซึ่งถ้าเราเอาตำแหน่งขาอย่างเช่นขา 16 เนี่ยไปใช้ไปต่อกับ Relay ที่เป็น Active High นะครับ Relay ของคุณก็จะลั่น นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราบอกว่าเฮ้ยเราเอาไปต่อขา 5 กับขา 4 อย่างเช่นขา 5 ขา 4 เนี่ย มันไม่มีดอกจันสีแดงเนี่ยครับ แสดงว่ามันไม่มีสัญญาณ High ออกมาระหว่างตอนบูต Relay เราก็จะไม่ลั่น นั่นก็คือว่าเราต่อตำแหน่งขาผิดนะฮะ ก็ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัว Microcontroller ของคุณเองนะครับ ว่า คุณใช้รุ่นไหน นะครับ อย่างตัวของผมเนี่ยปัญหาของผมเลย เจอปัญหาเดียวกันนะครับ ก็วิธีง่ายๆ ก็คือย้ายขาซะ แต่ทีเนี้ยของผมมันต่อมาแล้วไง จะย้ายขาก็ไม่ได้ แล้วก็ตัวโมดูลเนี่ยก็ซื้อมาแล้ว ตัวโมดูลของผมเนี่ยเป็นโมดูล Relay แบบ 5 โวลต์ 4 Channel และแบบ Active Low ด้วย ซึ่งจะย้ายไปย้ายขาตัวอื่นก็ได้นะ แต่ว่าผมขี้เกียจย้าย ผมก็เลยแก้ปัญหาอย่างนี้ แก้ปัญหาแบบกำปั้นทุบดินเลย ก็คือว่าเวลาเราเสียบไฟเข้าไปนะฮะ แล้วไฟมันวิ่งไปหาตัวโมดูล Relay เลยทำให้ Relay มันกระชากใช่ไหม ผมก็เลยตัดปัญหาใช้ ตัว Relay นี่อีกชุดหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่า timer relay เอาไว้หน่วงเวลานะครับ ทีนี้เรามาดู วงจรของตัวนี้ดีกว่านะครับ เวลาเราเสียบตัว USB หรือว่าเราจ่ายไฟตรง 5 โวลต์เข้าตัวนี้นะครับ ไฟส่วนหนึ่งก็จะถูกแบ่งไปเลี้ยงให้กับตัว โมดูล delay อันนี้โมดูล delay นะครับตัวคนละตัวกับตัวนี้ ตัวนี้ Relay อันนี้ delay นะฮะ ไฟส่วนหนึ่งก็จะถูกมาเลี้ยงตัว delay ตัวนี้ ตัว delay ตัวนี้สามารถตั้งได้ 0 ถึง 10 วินาที แล้วก็ให้ Relay มันสั่งงาน นี่ผมก็เลยเอาไฟเลี้ยง 5 โวลต์ตัวนี้ที่จ่ายมาจากตัวนี้นะครับ เข้าผ่านตัว Relay ตัวนี้ก่อน Relay ในตัว delay ตัวนี้นะครับ ผมตั้งให้มัน 5 วินาที หลังจากที่เราเสียบไฟปุ๊บ มันจะหน่วงเวลา 5 วินาที ถึงจะปล่อยไฟเลี้ยงมาให้กับตัวบอร์ดตัวนี้ นี่แหละครับ อันนี้เราสามารถป้องกันไฟกระชากตัวนี้ได้ อันนี้เป็นการแก้ปัญหาแบบ กำปั้นทุบดินเลยครับ ก็คือตัดสัญญาณไฟมันก่อนเลย ไม่ว่าตัวนี้จะบูตใช้เวลาบูตเท่าไหร่ สัญญาณจะส่งอะไรมาก็ตามนะครับ ถ้าเราไม่จ่ายไฟให้กับบอร์ดตัวนี้ มันก็จะไม่ทำงานนะครับ จะไม่เกิดการลั่น ลองดูนะครับ ลองดู อันนี้อาจเป็นวิธีแก้อีกทางหนึ่งให้กับหลายๆคนนะครับ แต่ง่ายๆสุดเลยก็คือว่าย้ายขา อันนี้ง่ายสุดละ แต่ว่าของผมเนี่ยมันมีของอยู่แล้วไง นะฮะ ผมซื้อมาแล้ว ก็เลยจำเป็นต้องใช้อย่างนี้ แล้วก็เลือกใช้ตัวโมดูล Relay ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันเขาเรียกว่าโมดูล Relay 555 นะครับ 555 Relay Timer นี่เคย search ไปละ ตัวนี้นี่นะฮะ ก็ราคาประมาณ 39-40 บาท เนี่ย หาซื้อจากร้านไหนก็ได้นะครับ ในตัวของ Shopee เลือกร้านที่อยู่ในไทยนะครับ แล้วก็ดูว่าเขาขายมาเยอะขนาดไหนนะ ก็ของผมก็ใช้วิธีนี้แหละครับ แก้ปัญหาเอา โดยที่ว่าผมจะไม่ไปซื้ออุปกรณ์ใหม่ละ เพราะว่าผมมีอุปกรณ์ตามนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูของผมดีกว่านี่ผมอยากจะโชว์หน้าตาของผม นี่อันนี้เป็นบอร์ดของผมที่ผมได้ทำมา ผมก็ ต่อเหมือนในตัววงจรเนี่ยครับ ต่อเหมือนตัวในวงจรเลยเป๊ะเลย แต่ว่าของผมเนี่ยมีตัวภาคของไอไฟเลี้ยงเป็น DC 5 โวลต์นะครับ อันนี้เป็นโมดูลหม้อแปลง 220 โวลต์เป็น 5 โวลต์ ก็ถ้าในวงจรก็จะเป็นตัวเฉพาะตัวนี้นะครับ ตัว VMOS ตัว Relay แล้วก็ตัวบอร์ดโมดูล Relay นะฮะตัวนี้ เดี๋ยวผมจะโชว์เสียบให้ดู ว่าปกติแล้วถ้าเราเสียบปลั๊กเข้าไปเนี่ย มันจะทำงานเลย ก็คือ Relay มันลั่นในทันทีนะครับ แต่ว่าผมจะเสียบปลั๊กให้ดู ปุ๊บของผมเนี่ยผมต่อผ่าน Relay ตัวนี้ก่อนที่มันจะจ่ายสัญญาณ นะฮะผมจะเสียบจึ๊กอันนี้ไฟเข้าไปในบอร์ดละ ปกติมันต้องลั่นแล้วนะครับ นี่อันนี้ Relay พร้อมทำงานละ เสียบไฟเข้าไปปุ๊บ Relay หน่วง 5 วินาทีถึงจะจ่ายไฟเลี้ยงไปให้กับตัวบอร์ดโมดูล พูดอย่างนี้ดีกว่าง่ายดี นะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมได้ลงโปรแกรมอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว ผมได้เซตไว้กับตัว Home Assistant ไว้ สามารถสั่งปิดสั่งเปิดตัวโมดูลนี้ได้นะครับ เปิด ปิด เปิด ปิด เปิดได้นะครับ อันนี้เป็นตัว Toggle เปิดระดับ เปิดระดับนะครับ สั่งเปิด สั่งปิดได้ นี่ก็เสร็จไปละ วิธีแก้ปัญหาแบบกำปั้นทุบดินนะครับ ในเมื่อมันจ่ายไฟเลี้ยงเร็วเกินไปเราก็ใช้วิธีการ delay มันเอาหน่วงมันเอา นะฮะ ฝากไว้เป็นข้อมูลสำหรับคนที่กำลังมีปัญหาเดียวกันกับผมเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ